คุณขนมจืดอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
รับเลี้ยงเด็กไหมครับ
ฮะ อะไรนะ
รับเลี้ยงเด็กไหมครับ
รับเลี้ยงเด็ก เด็กไหนคะ เด็กแบบไหนคะ
เด็กแบบผมอะครับ
<laughs> พี่ชายแล้วพี่ชาย ได้ยินไอไหมคะ พี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่ชายชื่ออะไรนะ
สมหวังครับ
ชื่อสมหวัง
ครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบบียังไม่มาใช่ไหมอ่ะ
ครับผม
อ๋อโอเค
คุณชื่ออะไรครับ
อ้าวถามไปแล้วนี่คะ
ลืมครับ
ใครเอาขนม
ขนมเข่ง
ชื่อขนมหวาน
อ๋อคิดว่าชื่อขนมเข่ง
ไม่ใช่ค่ะขนมหวาน
ครับขนมเข่ง
อ้าว ไอยังไม่เห็นเรียกชื่อคุณผิดเลย
ขอ ขอโทษครับคุณขนมหวาน
กดจอยวันเนี้ย งอนแบบโปรลีอยู่ ดูดิ ดูข้อความที่ส่งหาแดดดีเมื่อคืน ดู ข้อความที่เราส่งหาวันนี้เมื่อคืน เฮ้ย คุณลุง
ว่าไงครับ
คุณลุงไม่เข้าเวรเหรอคะ
อะไรนะครับ
ไม่เข้าเวรเหรอคะ
อ๋อเลิกออกเวรแล้วครับ
อ้าวทำไมออกอะ
ขี้เกียจขี้เกียจแล้ว
โอเค
ครับผม
ใช่เหรอนะติดสาวเหรอ
แล้วเราไม่ไปไหนเหรอ
หนูกำลังจะไปค่ะ ใช่อันนี้ลุงอะไรอ่ะ
ไปหาผู้ชายเปล่า
เห็นหนูเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เอาเมื่อกี้มีคนพูดอ่ะไม่รู้
ใครพูด
เรื่องเหมือนกัน เด็กแถวเนี้ยแหละ
เด็กที่ไหน
เด็กไม่น่ารักแถวๆเนี้ย
ใครเนี่ย
ไม่รู้สิ
คือเด็กไม่น่ารักแถวนี้เนี่ยหนูหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
พี่กล้วย
คะ
ทำไมมีคนบอกว่าหนูจะไปหาหนุ่มหนูยังงงอยู่เลย
ก็เมื่อกี้ขนมหวานบอกว่าขนมหวานจะไปตามหาความรัก
ใช่ปะ ใช่ปะ
เอ้า
ใช่
หนูไปตามหาความรักแต่หนูก็ไม่ได้ หนูไม่ได้ไป จากพี่กล้วยก็ได้นี่คะจากคุณลุงก็ได้อ่ะ เอ้าทำไมต้องไปจากผู้ชายด้วยอ่ะ พี่กล้วยหนูของก่อนหน่อย
นั่นน่ะสิ ได้ครับ
ทำไมต้องคิดว่าหนูไปหาผู้ชายหนูเป็นคนยังไงกันหรอคะ หนูอยากจะรู้
ไม่ได้ไปหาคุณลุงคนนั้นหรอ
คนไหน
คนนั้นไง
ลูกเขยที่รักต้องมาแล้วล่ะ
ที่เขาชื่ออะไรซันซันแซดอะไรนั่นปะ
คือ
คนนั้นไงคะ
<gasps> ทำไมข่าวมันถึงไปแบบว่าไวแบบ ไอยังไม่ทำอะไรเลยนะคะพี่กล้วย
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวก็ไปขายยาก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
นะคะ พี่ดา
ไม่ชอบข่าวเร็วอะ ไม่ชอบเลย ไม่ยุ่งกับใครแล้วเบื่อ เป็นข่าวอีกแล้วหน้าหนึ่งอีกแล้ว คิดมันเป็นโอ้
พี่
นี่ไอเป็นดาราไปแล้วเหรอ ไอยุ่งกับใครคือเขารู้หมดเลยเหรอ คุยกับใครก็รู้หมดเลยเหรอ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ก็แบบว่า คือแบบไอเป็นเซเลบเหรอคะเอาสวัสดีค่ะ เชียร์นักขนมหวานลูกศิษย์ฉันค่ะ นี่เหรอคะ เซเลบแบบเดินถือแอร์เมสอย่างเงี้ยเหรอคะ ขนมหวานต้องเป็นอย่างนั้นเหรอคะ อย่างวะ ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ ขนมหวานอ่ะไม่แต่คือพี่กล้วยเขารู้แต่หมายถึงคนอื่นเขาก็รู้ไปหมดอย่างคุณลุงเมื่อกี้บอกว่าไอไปหาผู้ชายแล้วนี่ไอบอกว่าไอไปหาความรักเมื่อกี้ไอก็ยืนกอดพี่กล้วยผู้ชายเขาก็คิดว่าไอไปหาผู้ชาย ไอเป็นคนยังไงกันหรอ คือไอเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยปะ คือดังแถวอะ ข่าวข้ามประเทศแน่ๆถ้ามีแฟนคือข่าวน่าจะข้ามประเทศเลย นี่แค่คุยยังไม่ได้ครบนะ พี่มีของครบหรือยัง
มีของอะไรครับ
<laughs>
มีของอะไรครับ
โอเคโอเคค่ะ
ฮัลโหลครับ
ก็เขาสั่งฟาร์มไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อผมเพิ่งมาผมเพิ่งโยกมาอยู่เนี่ยครับ
โยก
ครับผม
ยกที่มันแปลว่าโยกยกเข้าไปให้มันหลุดโลกหรือเปล่า
ใช่ครับโยกแบบนี้ครับ
อ๋อโยกแบบนี้
สนใจโยกกับผมไหมครับยอกยอก
โอ้ยขอโทษค่ะ ไอเดินชนเมื่อกี้
ฮัลโหลครับ ครับ
อะไรคะ
เปล่าครับก็เห็นจะพูด
อย่ายืนใกล้ค่ะเดี๋ยว มีคนเข้าใจผิด
อ๋อไม่มีใครเข้าใจผิดหรอกครับ ผมเพิ่งอายุ10 ขวบเอง
โตไว้นะคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้คนเข้าใจไอผิดเต็มไปหมดเลยค่ะไอแค่ นี่ไอเดินเหยียบมดคนยังรู้กันเกือบทั้งเมืองเลยค่ะ ตอนนี้
ก็ รู้ว่าอะไรครับ
เปล่าค่ะเดี๋ยวมันเป็นข่าว <laughs>
ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นหรอกครับเชื่อผมดิ ผมขอไปด้วยได้ไหมครับผมเหงาครับ
ได้ค่ะอยู่ด้วยก็ได้รอเมจิมา เดี๋ยวรอเมจิมาก่อน นั่น
คุณขนมอะไรนะ
ขนมหวานค่ะ
ขนมจืดใช่ไหมครับ
ค่ะผิดหวัง
โอ้โห แรงโพด ขนมจืดไปไหนครับเนี่ย
ผิดหวังตามมาเองไม่ใช่เหรอคะ
คุณขนมจืดจะไปไหนครับ
นั่งค่ะ ปวดหัวเลยปวดหัวเลย เป็นข่าวอีกแน่ดูทรงเป็นข่าวอีกแน่เป็นข่าวอีกแน่ มีคนเป็นข่าวแน่ๆเลยนั่งท่าเดียวกันด้วย <laughs> อ่ะ เออโอเค ท่านี้แหละ นั่งติ่มๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวเป็นข่าวอีกแน่ๆเลยค่ะพี่เป้อยู่ไหนวะ เออ ผิดหวังนั่งรอตรงนี้นะคะ
สมหวังสมหวัง
ผิดหวัง
สมหวัง
ผิดหวัง
ครับ ขนมจืด
ก็คุณเรียกฉันก่อนอ่ะอยู่เรียกไอก่อนอ่ะ
อ้าวคุณขนม ยูไม่ได้เรียกไอยูเรียกว่าขนมหวาน
ไอเรียกขนมหวานไออะชื่อขนมหวานแล้วอยู่มาเรียกไอขนมจืด
ไอชื่อ ไอชื่อขนมจืด
เอ้า มีจะชื่อขนมจืดได้ไง สวัสดีค่ะพี่สาวติดต่อพี่เปให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูมีเรื่องจะคุยกับพี่เป
อ๋อได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ หนูนั่งรอตรงนู้นได้ไหมคะ
หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อขนมหวานค่ะ หนูนั่งเดี๋ยวหนูจะนั่งรอตรงนู้นนะคะ
โอเคได้ได้เดี๋ยวบอกพี่เปให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> คิดถึงออแฟนอ่ะเอาออแฟนมาให้คำหน่อยได้ไหมอ่ะ อยากรักอยากคิดถึงออแฟนมากออแฟนน้องรัก ไอคิดถึงมากเลยไอไม่เห็นหน้าอยู่ไอรู้สึกว่าไอเข้าห้องน้ำไม่ค่อยสะดวก แล้วมาอยู่นี่เป็นหลักแหล่งเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
จะมาอยู่นี่เป็นหลักแหล่งเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ครับไปเรื่อยแล้วครับ
เอ้า พูดอย่างนี้บอสเสียใจแย่
หยอกหยอกมาอยู่นี่หลักเป็นหลักนะครับ
อืมโอเคค่ะ
โอเคครับคุณขนมจืด
ค่ะคุณผิดหวัง
คุณขนมจืดอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
รับเลี้ยงเด็กไหมครับ
เด็ก ฮะ อะไรนะ
รับเลี้ยงเด็กไหมครับ
รับเลี้ยงเด็ก เด็กไหนคะ เด็กแบบ เด็กแบบไหนคะ
เด็กแบบผมอะครับ
<laughs> เลี้ยงเด็ก อืม เด็กทำอะไรได้บ้างคะ
อยากให้ผมทำอะไรอะครับ
<laughs> ขั้นแรกเลย คืออยู่ตลอด ทำได้หรือเปล่าอ่ะ
อะไรนะครับ
ขั้นแรกเลยคืออยู่ตลอดอ่ะทำได้หรือเปล่า
อยู่ อยู่อะไรอะครับ
อยู่ที่นี่อ่ะ
อยู่ได้ครับ
ทำไมต้องเหนื่อยด้วย
อ๋อก็ผมพูดอย่างนี้อยู่แล้วครับ
จะมาขอไอเป็นพี่สาวเหรอ
อ๋อพี่สาวมีเยอะแล้วครับ
อ้าว ขอไอเป็นแม่เหรอ
เป็นบริการดได้ไหมครับ
จะเป็นบอดี้การ์ดไอ
ครับ
โว้บอดี้การ์ดนี่เท่าไหร่เนี่ยเงินเดือน
ชั่วโมงละ5,000ยาวยาว
ไปเล่นตรงนู้นไป
ชั่วโมงละ2 บาทครับ
2 บาทถือว่าคุ้มอยู่นะ
โอ้แต่ใช้อย่างกับไม่เอานะยาวยาว
<laughs> โอ้บอดี้การ์ดเหรอ ทำไมต้องมาขอเป็นบอดี้การ์ดอะ
หยอกครับ
หยอก
หยอกเล่นนะผมเป็นมือขวาเมจิอะไร
อืมดีแล้วที่เป็นมือขวา
แล้วคุณขนมจืดมี บริการนะครับ
ยังไม่มีค่ะ
อยากให้ผมไปเป็นไหมครับ
มีแต่กล้องวงจรปิดเต็มเมืองเลย
อ๋อแสดงว่าป้าคุณดุน่าดูเลยสิ
ก็แต่ยังใจดีค่ะไม่ดุหรอกไม่ดุเลย <laughs> ในนี้ไอ้ใจดีมากเลยไม่ดุหรอก แบบว่า ตามใจเลย อยู่กับเดี๋ยวนี้ไอ สบาย นอนสบาย <laughs>
อืม
ใช่
แต่ถ้าผมอยู่กับคุณแล้วจะสบายไหมครับ
อยู่กับไอแล้วจะสบายไหม สบายยังไงหรอกินอยู่สบาย สบายใจ
ใช่ครับสบายใจ
ทำตัวน่ารักก็จะสบายค่ะ
ใช่เหรอครับ
<laughs> อยู่สบายเลย กินสบายนอนสบายหลับสบาย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับขนมหวาน
รู้จักด้วย
ไอ้นาไอ้นาล่ะ
ไอนากำลังจะมาค่ะ
จำพี่ฮอกได้ไหมเนี่ย
ยังได้ค่ะ
อ๋อไอ้นากำลังมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้นาแอบไปเที่ยววัดบ่อยมาก
โอ้ ทำไมไอนาทำอย่างนั้นนะทิ้งเพื่อนด้วยอ่ะ
<laughs> นี่นแหละครับให้เขามีความรักบ้างเนาะมันก็น่าจะเป็นความสุขของเขาละ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่ฮอกก็ถ้าน้องมีความสุขพี่ฮอกก็มีความสุข
อืม
ใช่ครับ แล้วเราล่ะเป็นไงบ้าง
ดีแล้วค่ะ หนูก็อยู่คนเดียวค่ะเพื่อนก็มีความสุขหนูก็อยู่คนเดียวแบบมีความสุข
ใช่ ก็ถ้าอยู่คนเดียวมีความสุขมันดีแล้ว เพราะว่าเราไม่ต้องไปแบบรับความรู้สึกของใครด้วย เป็นเด็กดีปะเนี่ย
เป็นเด็กดีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าดีกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีคนคอยดูแลดี
อืมอืม ทำไมเสียงเราดูเศร้าๆจัง
ๆมันไม่ได้เป็นอะไร
เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวอะไรที่ไหนมาบ้าง ได้ไปวัดกับพวกเขาบ้างอะ
ฮอก
อืม
ครับพี่ชาย
ฮอกว่างปะ
ว่างครับ
อย่าขาดได้ไหม
พาพี่ไปร้านเสื้อหน่อย
ได้ครับสักครู่คุยน้องแป๊บ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รอนี่นะ
แล้ว
ดีพี่ฮอกต้องเห็นหนู
เจอแฟนบ้างไหมพี่อ้องไม่เจอแฟนเลยอะหนุ่มหวาน
หนูอยากเจอออฟแฟนมากเลยค่ะ
ใช่พี่อ้องไม่เจอแฟนเลย
ถึงออฟแฟนจะติดผู้ชายอย่างน้อยออฟแฟนก็ไม่ทิ้งเพื่อน
อืมใช่ใช่ เอาแฟนถึงเขาจะปากร้ายแต่เขาก็มีมุมน่ารักของเขานะ
ใช่ค่ะหนูรักออฟแฟนที่สุดเลย
ใช่เราเป็นเพื่อนกันดูแลกันนะครับ
อยากดูแลใครแล้วหนูอยากมีคนดูแลแล้ว
อ๋อ ยังมีคนดูแลแล้ว แต่ก็มีคนที่เข้ามาแหละสักวันหนึ่งเนาะ อย่าไปเดินตามหาดีกว่า พี่ออกเชื่อว่าถ้าเขารักหนูจริงๆเขาจะเข้ามาในรูปแบบที่เป็นหนู เข้าใจไหม
เข้าใจ
ครับแต่อย่าเดินตามหานะเพราะมันจะทำให้เราเหนื่อย เราแค่ทำตัวเองให้มีความสุขคิดบวกเข้าไป เข้าไว้ ชาโปเอามือลง
ชาโปเอามือลง
ชาปอเอามือลง
เด็กไม่ดีเลยนะ ดีมาก เด็กแสบกันทั้งนั้น
หนูไม่ได้เป็นเด็กแสบ
อืมเราเป็นเด็กดีเหรอคะ
เป็นเด็กดี อะไร
ทำไมมีเหื่อ ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน รักกันไว้นะ ชาโปเป็นไงชาโปมีแฟนแล้วนี่ เป็นไงบ้างมีความสุขไหม
ชาโบก็คงมีความสุขดีค่ะเพราะว่าชาโบมีแฟนแล้วตอนนี้ก็มีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วมีแฟนแล้วมันจะทำไมอ่ะแล้วมีแฟนแล้วมันทำไมแล้วมันยังไงก็อยากมีอ่ะ
ก็ทำไมเราต้องทำไมต้องห้ามไอ้ไม่ให้มีด้วยอ่ะไออยากจะมีบ้าง
ก็ไม่อยากให้พี่ขนมหวานเจอคนไม่ดีอ่ะก็หนูรักพี่ไง
เอ้า แล้วยูเจอคนที่ดีแล้วเหรอ
อะไรนะ
อ่า จุกจุก
ไม่พี่ขนมหวานก็ไม่ต้องไปคุยกับคนอื่นแม้แต่กับคุณลุงซาแล้วนั่นก็ไม่ต้องไปคุยแม้กับเจ้าของแดดดีชัดแน่ๆหนูพูดแค่นี้แหละ
ไอยัง ไอ
ไม่ถ้ามันเป็นความสุขของน้องอ่ะ
ไม่ไม่ no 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 ไม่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 
คือ หนู
ชิ
เป็นพี่ ห้าม
แล้ว
พี่ขนมหวานยังไม่ร้องเพลงเออตายซะ
ถ้าขนมหวานคิดว่ามีความสุขอ่ะพี่ฮอคิดว่าทำไปดีกว่านะ
หนู
จริง
โอ้ พอกันทั้งหมดเลยค่ะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆอืม <laughs> ก็ถึงบอกแหละว่าชีวิตเป็นของเราเราคิดแล้ว
มีแต่คนบอกหนู คุยกับคนนั้นคนนี้ทั้งที่หนูก็ยังอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ยืนอยู่นี่คนเดียว
ใช่เหรอ แสดงว่าเขาคิดไปเองใช่ไหม
หนูเหนื่อยหนูท้อ
โอ้โห ไม่เหนื่อยนะไม่ท้อนะคะ สู้ๆยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ชิ
หนูเหนื่อยไม่เอาหนู
เหนื่อยเหรอ
ชิ
เหนื่อย
เนี่ยเดี๋ยวไอนามาให้ไอนาพาไปเที่ยว
ชิ
เชียร์อะไรกันเนี่ย
พี่กล้วยลำคอหนูเป็นไงบ้าง
โอ้
ลำคอ
นี่ขนมหวาน
ปกติไหม
ปกติ
ขอบคุณค่ะ
หนูนึกว่ามันช็อตอีกอะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ
ไม่เห็นเป็นอะไร
แล้วพี่ฮอก
ขอบคุณค่ะ
เลย
ใช่เราโตแล้วเราเป็นเด็กดี
ไม่คุยกับพี่ฮอกแล้ว
อะไรชาโป
ไม่
แค่นี้บอกดีๆไป
แล้วแดดดีเราล่ะ
แต่นี้อยู่ในหัวใจค่ะ
แดดดีเราล่ะค่ะ โอ้แดดดีในหัวใจ
แต่ไม่รู้ว่าหนู ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้จะคิดถึงหนูเหมือนที่หนูคิดถึงเดี๋ยวนี้หรือเป้ล่า
โอ เขาอาจจะไม่ว่าง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
อ่าลูบหัวลูบหัวอืม
หนูไม่รู้เดี๋ยวนี้
เขาอาจจะไม่ว่างไงคะหนูต้องให้เวลาป๊าป๊าเขาด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้
เราก็มีเพื่อนป๊าป๊าก็มีเพื่อนเข้าใจไหมอย่างเช่นพี่ฮอกเงี้ย พี่ฮอกก็ไม่ค่อยได้เจอไอนากับแฟนแต่ต่างคนต่างก็มีหน้าที่เนาะ ทุกคนมีหน้าที่รวมถึงหนูด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ อันนี้รอเพื่อนเหรอ เนี่ยอยู่กับพี่ก้อยหอมกัน
ไว้ก็ได้นะ
ใช่ ถึงเขาจะมีเหนียงแต่เขาก็ดูแลดีนะ โอ้โห
พี่หรอ
พี่เดียว
คือมันเป็นเหนียงเสน่ห์น่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ หาพูดนะคะเดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
ไม่ต้องคอตกแล้วเงยหน้าขึ้นเร็วยิ้ม
เมื่อคืนเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่มาบอกเหมือนดีหนูด้วย
โอ้
หนูรอเดี๋ยวนี้ เกือบไม่ได้นอนนอนก็นอนไม่หลับ
อืมเขาไม่ลืมหนูหรอก
หนูไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวนี้อาจจะมีคนที่เดี๋ยวนี้รักมากกว่าหนูแล้วก็ได้
อืมคิดมากนะ ไม่หรอกเขาอาจจะไม่ว่างจริงๆแหละ เชื่อพี่ฮอกนะแต่ยังไงอะหนูก็คือที่หนึ่งในดวงใจของเขาอยู่แล้วล่ะ จริงๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องเป็นเด็กดีนะครับเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ะชี้นิ้วกันเกี่ยวก้อย
อืม โอ้ย
อ่ะชี้นิ้วโอเคเป็นอย่างดีนะคะ ถ้ารู้นะว่าวันไหนพากันแสบนะพี่ฮอกดุหมดเลยนะครับ
เป็น พี่ฮอกใจนี้พี่ฮอกไม่ดุหรอก
กล้วยของเงินหน่อยเลย
<laughs> ใช่พี่ฮอกดูใครไม่เป็นอ่ะ
ลองของ
กล้วย
โอเคครับ
ขอเงินหน่อย
ขู่ไว้ก่อนเผื่อหนูดุเอ้ยเผื่อหนูดื้อ
ดุหนูไม่ดุหนูไม่ใช่หมา
<laughs> อ้าว แสดงว่าคนดุเขาเป็นหมากันใช่ไหม
โอ้โหบาทเดียวขอบใจ
อุ้ย
<coughs>
มาก
นี่ค่ะ
อืม <laughs> โอเค แล้วก็
พี่ฮอกจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ฮอกต้องพาพี่ๆไปทำงานหน่อย
ก็มีค่าแค่บาท
ใช่เราต้องเป็นเด็กดีนะอย่าลืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายเจอกันฮะ
ค่ะ โคตรโคตรเก่งเลย พี่ฮอกขอบคุณครับ
ไปต่อยกันเดี๋ยวเราไปต่อยกันนะโอเคไหม
คุยอะไรครับ
เดี๋ยวคุณไม่จริงครับขอยืมรถสักคันหนึ่งได้ไหม
เออไป ไป
พี่อเล็กไม่ไปเหรอคะ
ไป unlock นะ
อะไรนะครับ
พี่อเล็กไม่ไปเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไปต่อย
อืม
เดี๋ยวผมยืมรถหน่อยนะคุณเมจิ
ได้ค่ะ เออ ไป unlock นะเพราะว่าเมจิต้องไปเปลี่ยนสคริปต์ของทไวไลท์ก่อนอะ
อืม ไม่มี
ไปวันไหน
โอเค
คอยลินอ่ะ
ไปวันนี้เหรอ
ไปตอนนี้เลยเนี่ยจะไป
อะ
ไม่มีไวลิสครับ
อ้าวไม่อ้าวเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดีไม่มี
ไม่มี whitelist เหรอคะ
เปิดเลย
วันนี้ ไม่มีพาสปอร์ตอะ
โอเคเดี๋ยวไปรอที่ห้อง
มีอะไรจะคุยด้วยอะ
คุยกับ ผมเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเธอมีใครหรือยัง มีคนเดินเคียงหรือยัง มีคนถือของหรือยัง สนใจให้ฉันสวยทำไม ไม่ใช่ เดี๋ยวไปซ้อมต่อยกัน แล้วก็ <clears throat> ถูกชะตา
ถูกถูก ยังไงอะ
ก็ถูกชะตาไง เป็นคู่หูกันไหม เวลาเข้ามาต้องเข้ามาตลอดนะ ไม่อยากบอกว่าเป็นมือขวา ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอะ
ยังไงอะ
ก็นี่ไงออกวอด้วยกัน ไปไหนด้วยกันนี่ไง
อืม อืมอืม
หรือว่า กลัวหรือเปล่า
คออะไรอะ
กลัวหรือเปล่า ถามว่ากลัวหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้ก็บอก แล้วเราเข้ามาตอนไหนอะ
เข้าได้ทุกตอนอะ
อ๋อ ไม่ต้องรอคิวนานใช่ปะ
yes
ดีเลย
มี point อะ
อ๋อ โอเค โอเค พิงอะไรเก่งจังวะ
แล้วจะไปล็อกเขาครับ
ไป เดี๋ยวไปซ้อมต่อยกัน
โอเคครับ
แล้วก็เวลาที่อยู่ล้มใช่ปะ
yes
ไอ้ก็จะอุ้มอยู่ก่อน เพราะเราเป็นคู่หูกัน
โอเคครับได้ครับ
โอเคนะ
นั่นแหละ
ตามนี้ สงสัย
คู่หู
สงสัยอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ อืม
ตามนั้นคู่หูเจ็บไหมรอนล็อกเลย
งั้นเจอกันที่โน่นนะครับ
ได้ครับ เจอกันครับคู่หู
โอเคครับโอเคครับคู่หู
ครับ
บ๊ายบาย